เข้าสนามแห่งนี้เดือนละ 300,000 บาท นะครับฝากท่านสื่อมวลชนภาคแขนงด้วยเราจะทำหนังสือสัญญา เร็วๆนี้ครับก็ฝากท่านสื่อมวลชนว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ป่วยเป็นโรคโควิดหรือ ใกล้ไกลก็แล้วแต่เราทำให้ดีที่สุด ฝากท่านสื่อมวลชนด้วยพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงครับ ผมในนามการบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราขอกราบขอบคุณทุกๆคน นะครับและโดยเฉพาะท่านสื่อมวลชนนี้ได้ดูแลไปอย่างดีผมในนามการบริหารจังหวัดที่เอ่ยชื่อนี้คณะบริหารข้าราชการร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีผู้ว่ามีสาธารณสุขจังหวัดและสาธารณสุขทุกๆคน นะครับและข้าราชการจังหวัดทุกๆคน เราทำเพื่อประชาชนโดยความรักและเคารพเป็นอย่างสูงครับ
ท่านนายกครับอยากให้ท่านนายกได้ชี้แจงและรายละเอียดลงลึกหน่อยครับว่ามีการเช่านานกี่ปี แล้วก็ได้ปรับภูมิทัศน์ในนี้อะไรไปบ้างครับ ทำเตียงหรืออะไรพวกนี้
คือ ท่านสื่อมวลชนครับเมื่อกี้ผมลืมถามท่านสื่อมวลชนถามว่าจะเปิดใช้เมื่อไหร่ความจริงแล้วผมจะเปิดใช้ ในอาทิตย์นี้แต่ต้องเรียนท่านสื่อมวลชนด้วยครับว่า ฝนตกทุกวันและรอบๆนะครับที่เนื้อที่อาคารนี้5 ไร่รอบๆอาคารนี้7 ไร่ข้างนอก5 ไร่5 ไร่นี้นะครับท่านสื่อมวลชนเป็นเลนต่ำแล้วก็เราเอาลูกรังมาไม่ได้ฝนตกเกือบทุกวันเพราะว่าเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่ก็ขอ ฝากท่านสื่อมวลชนว่าคงจะเปิดในเร็วๆนี้ภายในอาทิตย์หน้านี้คงได้เปิดแน่นอนนะครับแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อชาวฉะเชิงเทราที่รักและเคารพครับ
มีจำนวนเตียงครับสามารถรองรับ
200 ท่านครับ
ผู้ป่วยหลักๆของเราจะเป็นของฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับคือป่วยที่ไหนก็ได้แค่ 1,200 ครับเรารับหมดทุกคนเราไม่จำกัดว่าผู้ป่วยจะมาจากไหน เราเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ ป่วยตรงนี้และตอนนี้ก็ติดกันอย่างมากเลยผมก็ฝากสื่อมวลชนด้วยครับพวกเราก็ทำงานที่จะปกป้องให้ดีที่สุด